สวัสดีค่ะ มาพบกับ Thanyanyont กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Thanyanyont จะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่นะคะ สไตล์วัยรุ่นนะคะ ก็คือรุ่น Scoopy Snoopy นั่นเอง ไปดูว่ามีอะไรที่แตกต่างจากสกูปปี้ทั่วไปยังไงนะคะ ก็คือตัวแรกเลย สติกเกอร์ข้างรถนะคะ จะดึงดูดลูกเล่นจากการ์ตูนสี่ช่องนะคะ ให้สีสันจัดจ้านโดนใจสไตล์ pop art เลยตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมาที่ไฟ ไฟหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี สุดล้ำ พร้อมด้วย แอล อี ดี Projection Light โดดเด่นเต็มวง ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนนะคะ มาที่ตัว ยู เอส บี Socket นะคะ เป็นช่องชาร์จไฟสำรอง ให้คุณสนุกหลุดกรอบได้เต็มที่แบบไม่ติดขัดเลยเนาะ ส่วนรุ่นนี้นะคะจะไม่มีกุญแจแล้วตัวนี้จะเป็นตัว Honda Smart Key กุญแจรีโมทอัจฉริยะนะคะ ระบุตำแหน่งรถ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็จะสะดวกปลอดภัยไร้กังวลเลย ตัวนี้นะคะจะเป็น Honda Smart Technology นะคะ เครื่องยนต์จะเป็น อี เอส พี Generation ใหม่ ซึ่งให้กำลังที่ดีขึ้นนะคะ จะมีระบบหยุดเครื่องแบบอัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่กระจายแรงเบรกแบบคอมไบเบรกนะคะ ที่มาพร้อมตัวใหม่เนี้ย ที่มาพร้อมกันกับรถก็คือหมวกกันน็อกรุ่นพิเศษ Scoopy Snoopy นะคะ ซึ่งจะมีตัวสีดำเท่เต็มใบ มาพร้อมลวดลายกราฟิกแบบตัวการ์ตูนสนูปปี้เลย ผลิตนะคะก็คือสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะนะคะ ให้คุณสวมใส่เท่ๆกันไปเลยเนาะ ตัวนี้นะคะ มีวางจำหน่ายแล้วนะคะที่ร้านทานนะคะ Thanyanyont ทุกสาขาเลย แล้ว Thanyanyont นะคะ จะพาทุกท่านไปพบกับรถรุ่นใหม่ในรอบหน้านะคะ แล้วไปดูกันว่ามีรถรุ่นใหม่ สไตล์ใหม่ๆตัวไหน ที่ Thanyanyont นะคะ จะพามาแนะนำ เจอกันรอบหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ